ยำ5ไข่นะครับ
สวัสดีค่ะ
นครปฐมนะครับ ยำ อันนี้อะไรไหมคะครับเนี่ยยำอะไรเอ่ย
อันนี้ยำยกร้านค่ะ
อ๋อยำยกร้านเหรอ
อันนี้คือจะทำให้ใช่ไหมคะ คือตอนแรกสั่งกลับบ้านค่ะ ตอนนี้คลุกให้เลยค่ะ ไม่เอา
ได้ค่ะ
อ๋อยำ
เอาไปราดเองไหม
ไม่เป็นไรค่ะคลุกเลยค่ะเดี๋ยวกินเลยค่ะ
ได้ค่ะ
คลุกไปเลยคือยำไปเลยใช่ไหม
ยำไปเลย
อ๋อยำไปเลย ยำยกร้านแล้วร้านไปไหนพวกนี้จะมีร้านขายต่อ
ไม่มีค่ะเดี๋ยวจะเซ็น
<laughs> ยำยกร้านแล้วร้านจะขายยังไงพวกนี้นะครับนี่มาดูกันบรรยากาศ โอ้สวัสดีแม่ค้าด้วยนะเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
นี่โอ้ยสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าสวยมากเลย นี่ มีไข่อะไรบ้างไหมน้อนี่
มี 5ไข่ค่ะนี้
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็น5ไข่
ไข่แมงดาไข่แดง
ไข่เลียวเซียวไข่ปูม้าฮะแล้วก็ไข่หมึก
เรียวเซียว ไข่ปูม้า แล้วก็ไข่ปลาหมึกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋ อ โอ้ได้เยอะจังอ่ะ
โอ้ได้
ทำไมได้เยอะมากเลยเต็มถ้วยเลย
เยอะพี่ เราอยู่ได้ลูกค้าทานอร่อย
อ๋อได้เยอะมากเลยดูดิ น่ากินมากเลยทุกคนมาดูสิร้านนี้โอ้นครปฐมขายนานยังไม่รู้เนาะ น่าจะสัก 3-4 เดือนได้มั้งเนี่ย <laughs> เพราะว่าเที่ยวที่แล้วมายังไม่เจอเลย
ใช่ค่ะ
นี่อยู่หน้าองค์พระนครปฐมเลยนะฮะแต่อยู่ด้านนอกนะอยู่ด้านนอก
ใช่ค่ะ
ยำ5ไข่มีไข่หมึกไข่แมงดาไข่ปูม้าไข่ปลาริวเซียวนะนี่เป็นแบบนี้
อันนี้จะเป็นยกร้านค่ะ
โอ้ยกร้านอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะ
450 บาทค่ะคือจบเลยทั้งร้าน
450 บาทใช่ไหมโอ้ สุดยอดเลยน่ากินมากแล้วก็ลองด้วยมะม่วงนะโอ้ยลองด้วยมะม่วงร้านนี้มาแปลกนะ
มะม่วงด้วยแล้วก็ข้าวโพดด้วย
อ๋อมีข้าวโพดมะม่วงนี่ข้าวโพดมะม่วงด้วยนะ
ลองให้เลยค่ะ
นี่มาดูมา
พี่ขอบคุณนะคะ พี่ขอบคุณนะคะ
แอบดูหน่อยแอบดูหน่อย
เป็นร้านบ้านๆสบาย
อ๋อร้านบายสบาย อันร้านไหนที่ว่ายำเมื่อกี้ยำยังอ่ะจะได้แอบดูหน่อย
กำลังยำค่ะ
อ๋อมีแบบกลับบ้านแล้วก็ยำไปเลยอ๋อ
ใช่ค่ะยำเลย แต่ว่ากลับบ้านก็เก็บไว้ได้3 วันพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ใช่ค่ะตักร้านทีละนิดทีละหน่อยลูกค้าบางคนเป็นแบบนั้น
อ๋อนี่ร้านนี้ไฟสว่างสวยมาก สว่างสวยมากเลยนะฮะ อันนี้มีปูม้าด้วยนะนี่ผมมาช่วงที่เขาจะปิดร้านแล้วปกติเนี่ย คนจะเยอะมากเลยตรงนี้นะรู้สึกว่าผ่านมาเมื่อตอนช่วงเย็นๆคนมุงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมก็แวะ มาตอนอีกรอบนึงนะพอดีไปที่ในองค์พระมานะดู โอ้ผู้คนเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะอะไรคะ
นี่ครับ เชิญเลยจ้าสั่งเลย อ๋อส่วนใหญ่คนจะสั่งกลับบ้านเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงโควิดเหรอ อ๋อ
สั่งได้เลยฮะ ได้ค่ะ
มาดูแม่ค้ายำกุ้งสด อันนี้ยำที่นี่เลยหรือว่า
อันนี้ส่วนมากจะแยกให้น้ำให้ลูกค้ากลับบ้านที่มันจะได้ไม่เซ็ง
อ๋อแยก แม่ค้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อวาวค่ะ
น้องวาวเหรออ๋อน้องวาวนะฮะ
พี่เสียงคุ้นๆอะ
อ๋อเสียงของคุณใช่ไหมครับ <laughs> เสียงคุณเนาะ เสียงคุณใน YouTube เหรอ
ใช่
โอ้ ที่ว่าไปถ่ายร้านเจหนึ่งอะไรพวกนั้นเหรอ
ที่ชอบถ่ายบ่อยๆใช่ไหมพี่
<laughs> เออใช่ใช่แถวประจวบหน่อย ผมไปทั่วประเทศแหละ ที่ไหนมีละ
แล้ววันนี้พี่ทำไมมาถึงนครปฐมได้
อ๋อพอดีผ่านมาคิดถึงองค์พระก็เลยมาร้าน
อ๋อ
ร้านน้องร้านหน้าดังๆก็เลยมาถ่ายเขาหน่อย นี่ครับเจอร้านนี้ก็เนี่ยชื่อป้ายเขานะยำห้าไข่ อยู่ตรงองค์พระนครปฐมเนี่ยนะครับใครมาก็เจอเลยนะตรงนี้ คนเยอะมากนี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้ยวันนี้ กล้องผมมันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ เมื่อกี้ไปถ่ายร้านหน้ามามันมัวๆนะครับ แซลมอนปลาร้าหนึ่ง ยำไปเลยกินหลังร้านยำไปเลย ยำโชว์ไปเลย โอ้ปลาแซลมอนตัวใหญ่มากเลยนะมาเป็นตัวเลยดูดิ
ทำเลยไหม
ยำเลยอ่ะลองดูดิ <laughs> ได้ดู อ่ะลองมาดูดิ ไหนยำยังไงไปดูดิ <laughs> มาดูน้องวายยำเลยส่วนใหญ่ก็จะ ขายไปว่า สั่งกลับบ้านนะห่อกลับบ้านนะฮะมันเป็นกล่องนะ ยำห้าไข่นะครับ โอ้ทำไมพริกเยอะขนาดนั้นเลย <laughs> โอ้โหพริกเยอะแยะหมดเลยอันนี้เขาเรียกยำเลย
อันนี้ยำเลย
อ๋อนี่ยำแล้วนะ
สั่งได้เลยค่ะ
โอ้พร้อมกินเลยพร้อมทานเลย
ช้อนแบบนี้
นี่ข้างหลังทีมงานเยอะมากเลยอ่ะ
ทีมงาน
ทีมงานเจเยอะมากสาวๆใช่ไหมโอ้ย โอ้สาวเพียบเลย <laughs> สาวเต็มเลย โอ้โห FC นั่นเลยเนี่ย FC เจวาใช่ไหม FC เจวานะมาดูนี่เดี๋ยวดูเมนูเขานะนี่แบบนี้ นี่ ไม่ใช่ไอ้ยำห้าไข่โอ้ยกล้องมันไม่ค่อย work เลยวันนี้ ไปถ่ายราดหน้าเยอะเกินมาเลย มัวๆนะ ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องนะฮะ นี่ราคานะ อ๋อมี1ไข่มี2ไข่มี3ไข่มี4ไข่มี5ไข่ยำ5ไข่สูงสุดคือ250 บาทนะ เนี่ย นอกนั้นก็ร้อยหนึ่งหมดอันนี้เบอร์โทรของน้องวาวนะนี่เบอร์นี้ สามารถโทรสั่งได้ใช่ไหม
สั่งได้ค่ะหรือ add ไลน์มาเป็นหิ้วก็ได้ค่ะ
อ๋อโทร อ๋อ add ไลน์เป็นฮิวก็ได้นะ
สวัสดีค่ะอะไรคะ
นี่ แต่อย่า add ไลน์มายืมตังค์ไม่ได้นะ ห้ามเด็ดขาด นี่ไข่หมึกใช่ไหม
ไข่หมึกค่ะ
อ๋อไข่หมึกอุ้ยหอยแดงจังเลยอ่ะ
หอยแดงมาก
หอยแดงมากเลยอ่ะโอ้ยดูสิ โอ้โหแดงเลย
หอยตัวใหญ่พี่ใช้ตัวใหญ่
เหรอเนี่ยโอ้ยของแท้เลยเนี่ยหอย
ใหญ่มาก
อ๋ออันนี้หมดแล้วหมดเลยไหมเนี่ย
หมดแล้วหมดเลยพี่ทำวันต่อวันค่ะพี่
เหรอ ทำวันต่อวันเนาะ
ใช่
โอ้มีกุ้งสดด้วย ไข่หมึก นี่ เขาใช้ มะม่วงอะไรขมิ้นหรือเปล่า
แก้วขมิ้นพี่
แก้วขมิ้นแก้วขมิ้นเหลืองๆนี่มาดูพริกนี่ร้านนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดให้ตกใช่ไหม นี่ดูพริกร้านนี้ก่อน
ใช่
ไม่เผ็ดให้ตก
ปั่นใหม่ๆพี่ไม่ปั่นทิ้งไว้ค่ะ
ดีมันจะได้ไม่เซ็งนะ
ใช่มันจะไม่เหม็น
นี่
อันนี้แมงดาเรียวเซียวค่ะ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้150 บาท
อ๋อ150 บาทอ๋อมีแบบ1ไข่2ไข่3 ไข่อ๋อแล้วแต่เรา
ใช่ค่ะเลือกได้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ
อ๋อนี่
แต่ signature คือ5ไข่
คือ signature คือ5ไข่250 บาท
ใช่ค่ะ
แพงที่สุดในร้านแล้วราคานี้
ยกร้านค่ะแพงสุด 450
เอายกร้าน อ๋อเหรออ๋อเมื่อกี้เจอพอดีใช่ไหมที่ว่ายกร้านอ่ะอ๋อ
ใช่ค่ะที่เมื่อกี้ยกร้าน
นี่มาดูน้องวาวาทำ อะไรเมนูอะไรจ้า
อันนี้เราทำยกร้านให้เลยค่ะ
น้องวา อุ้ยยกร้านเลยนี่มาดูกันนะว่ายกร้านเป็นยังไงนะ ยำยกร้านนะฮะโอ้โห ผมเคยเจอมาหลายที่นะยำยกร้านบางที่ก็หลายตังค์นะบางที่แต่ที่นี่เขาบอกว่าแค่หลักร้อยใช่ไหม
ใช่หลักร้อย450 บาท
นี่น้องวาขายแค่ 450 บาทมีปูม้าอ่ะมีอะไรบ้างมาดูดิ
มีปูม้า มีกุ้ง
มีปูม้ามีกุ้ง
มีหอยแครง
มีหอยแดงหอยแดงหรือหอยแครง
หอยแดงด้วยแดงแครงด้วย
<laughs> หอยแดงแครง
แล้วก็มีไข่หมึกฮะ
ไข่หมึก ไข่หมึก อะไร
มีไข่หมึกแล้วก็มี เกี๊ยวเซียว
โอ้ย ของเขานี่เยอะมากเลยมัน
มีไข่ปู
ไข่ปู
มีแมงดาฮะ
อันนี้ให้แบบประชดหรือว่าขายตามจริงแบบนี้
ก็คือเอาลูกค้าอยู่กินได้เราก็อยู่ได้พี่ใช่แล้วก็ไข่แดง
<laughs> อ๋อลูกค้ากินได้แล้วก็อยู่ได้ โอ้ไข่แดง
แล้วก็ ต่อด้วยแซลมอน
โอ้ยแซลมอนด้วยยกร้านเขานี่ดู แอบส่องหน่อย
นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้เลยยกร้าน
เนี่ยเหรอไอ้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่นี้เสร็จแล้วพี่
ไม่เสร็จเร็วจังอ่ะ
เสร็จเร็วหนูเป็นคนทำเร็วพี่
ทำเร็วเสร็จเร็ว
หนูอยู่ข้างถนนไงหนูกลัวแบบรถติดแล้วเขาจะว่าหนูไงต้องด่วนแล้วก็โรยผักไปเลยฮะ
<laughs> ด่วน ทำเร็วเสร็จเร็วนะแหมสุดยอดเลย
โอเค พี่เอาปลาร้าไหม
นะกา ปลาร้าดิปลาร้า
เนาะ
นี่มันต้องปลาร้าถึงจะนัว อ่ะมาดูน้องวาวนะน้องวาวทำน้ำยำอ๋อแกไปทำหลังร้านนู่น นี
หมด่แล้วนะพี่เหลือพี่ถ้วยหนึ่งถ้วยสุดท้ายหมดแล้วนะปลาร้า
จริงเหรอ
ก็ใส่พริกไปเลยฮะ
โอ้โหนี่มันโคตรพริก <laughs> นี่มันโคตรพริกแล้วไหมคุณโอ้โหสุดยอดเลยน้องวาว
ปิดฝาได้เลยค่ะ
นี่อ๋อเวลาเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟอย่างนี้
ใช้เสิร์ฟแบบนี้ฮะพอลูกค้ากลับบ้านไปจะได้ไม่เซ็ง
อ๋อ ไม่เซ็งเนาะ
น้ำยำกับ ของหนูอยู่ได้3 วันพี่ในตู้เย็นนะ
ต้องแช่ตู้เย็นนะอย่าแช่ฟรีซใช่ไหม
ก็เป็นอย่างนี้เลย
นี่ โอ้โหสุดยอดเลย เอาไหนยังไงตอนนี้เพจตัวเองมีไหมเพจส่วนตัวไม่มี
เพจยังไม่มีเลยพี่แต่ว่ามีเป็นเฟซส่วนตัว
เพจยังไม่มี เฟซมันเรียกยากเฟซภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฟซชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อณมนแสงสิริค่ะ
น้ำมนต์แสงสิริ
NAMON SANGSIRI ค่ะ
อ๋ออันนี้เข้าไป add เพื่อนนะเพื่อนเต็มยังอ่ะ
พูดยังไม่เต็มค่ะ
เพื่อนยังไม่เต็มนะ
ใช่แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์สั่งทางไลน์ได้เลยค่ะพี่เบอร์นี้
อ๋อนั่น เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะนี่เบอร์นี้
สั่งทางไลน์ได้เลยสะดวกกว่าค่ะ
อ๋อถ้าคนนครปฐมนะ
ใช่คนนครปฐมต่างถิ่นก็ได้ถ้ามาก็สั่งก่อนแล้วก็โอนเงินจอง
อ๋อสั่งไว้ โอนกันจอง
แล้วก็เดี๋ยวหนูก็ทำเก็บไว้ให้
แล้วก็ขับรถมารับ
แล้วขับรถมารับหน้าร้านได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ครับราคาก็สมเหตุสมผลนะไม่แพงมากนะนี่ครับ น่ากินมากเลยเนี่ยดูดิโอ้โห เนี่ยดู นี่ อันนี้น้องวาวทำให้นะเลี้ยงวันนี้ขอบคุณน้องวาวด้วยนะนี่ยินดีที่รู้จักเดี๋ยวถ้าคลิปปังมาถ่ายอีกนะ
ได้
<laughs> โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ชมครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้านด้วยจ้าไอ้หน้าองค์พระใช่ไหม
หน้าองค์พระฝั่งโต้รุ่งค่ะถนนต้นสน
อ๋อ ฝั่งถนนต้นสนเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ต้นสนทั้งแถบเลยต้นสนใช่
อ๋อถนนต้นสนนะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย